มีเมตตาต่อเขา เมตตาคือปรารถนาดีในการอะไรในการคอยภาคเพียรแนะนำบอกกล่าวกับเขาเรื่อยๆซ้ำๆบอกกับเขาไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเถียงกับเขาไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาไม่ต้องไปยัดเยียดกับเขาอาจารย์บอกสอนพ่อแม่อาจารย์ไม่เคยยัดเยียดเลย พ่อแม่จะไหว้เจ้าอาจารย์ปล่อยให้ไหว้จะดูดวงปล่อยให้ดูดวงจะไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเชื่ออะไรก็ได้อาจารย์ปล่อยให้ทำและอาจารย์ก็นั่งไลฟ์สดแบบนี้พูดทุกวัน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 ตลอด2 ปีเต็ม จนเขาเปลี่ยนความเห็นเหมือนเขาคิดทุกวันน่ะเขาพิจารณาตามสิ่งที่อาจารย์พูดตามหลักเหตุผลตามหลักเกณฑ์หลักการทุกวัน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 จนเขาเปลี่ยนความเห็นตัวเองแล้วก็เลิกไหว้ในสิ่งไปโดยปริยายเปลี่ยนตัวเองโดยการฟังทุกวัน แต่จะไม่เคยบังคับเขาเลยไม่เคยไปบังคับขู่เข็นว่าเขาต้องทำตามสิ่งที่อาจารย์ทำยุคแรกๆเนี่ยศาลภูมิบ้านอาจารย์เนี่ยยังมีอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังมีนะแต่มีคนละแบบเมื่อก่อนเนี่ยศาลภูมิบ้านอาจารย์มีตายายมีเทพเนี่ยอยู่ในมีพระภูมิมีเจ้าที่มีพระชัยเต็มไปหมดช้างม้าวัวควายเต็มศาล คนเนี่ยมันถ่ายรูปวิดีโอไปคนมันก็เข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยมึงตื่นทำภาษาอะไรสอนชาวบ้านไม่ให้มีศาลภูมิแต่มึงกลับมีศาลภูมิซะเอง เพราะว่าพ่อแม่อาจารย์ยังเชื่อ คำถามคือศาลภูมิใครพ่อแม่จะไม่ใช่ศาลภูมิกูถ้าศาลภูมิกูล้มไปนานแล้ว แต่นี่มันศาลภูมิพ่อแม่มันเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองของเขาเราจะไปทุบทำลายเขาได้ไงถูกต้องไหม เราจะไปเรื่องเขาไม่ได้เพราะมันสมบัติเงินทองของเขา เรามีมารยาทเรารู้จักตามอรรถตามธรรมไม่ไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเราจะเชื่อเราจะศรัทธาต้องเอาความเชื่อความศรัทธาของตัวเองอยู่กับตัวเองใช้กับตัวเองไม่ต้องไปใช้กับชาวบ้าน แต่วันหนึ่งพ่อแม่อาจารย์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วสุดท้ายแล้วเป็นยังไงดีขึ้น เขาให้อาจารย์เอาออกเองเลยอาจารย์แค่ตั้งคำถามถามเขาบอกเอาออกได้เลยวันหนึ่งเขาก็ให้อาจารย์เอาช้างเอาม้าเอาปู่ย่าตายายอาจารย์ก็เลยเชิญปู่ย่าตายายไปอยู่บ้านพักคนชราหมดแล้วทุกวันนี้ ปู่ย่าตายายศาลภูมิเจ้าที่อะไรก็แล้วแต่คนชราที่อยู่ในศาลเชิญอยู่บ้านพักคนชราบางแคเชิญไม่ให้อยู่ทุกวันนี้ศาลภูมิบ้านอาจารย์ที่มีอยู่รู้ไหมไว้อะไรพระพุทธรูป อาจารย์เอาพุทธรูปไปใส่ในว่าศาลภูมิแทนเพราะอะไรจะทุบทำไมอ่ะจ่ายตังไปแล้วตั้งหลายบาทอ่ะตั้งศาลภูมิทีนึงหมดกี่หมื่นจ่ายตังไปแล้วจะไปเสียทำไมมันก็วางไว้สวยดี วัดวาอารามต่างอะไรกับศาลภูมิมันก็คือเอาพระวิหารหรือพระอุโบสถย่อส่วนลงมาเป็นพระภูมิ เจ้าที่ก็เหมือนเรือนไทยหลังหนึ่งอ่ะย่อส่วนลงมาเป็นเจ้าที่ เราก็เลยเรามีพระวิหารศาลาเว้ยเรามีศาลาการประเรียนเว้ยงั้นเราเอาพุทธรูปเข้าไปแล้วกันเราเอาอริยสาวกเข้าไปไว้แล้วกันเราก็เป็นเครื่องระลึกนึกถึงตักเตือนเตือนใจว่าเนี้ยเราเอาไว้เป็นเหมือนวิหารในบ้านเราสวยดีไว้มองเข้ามาสบายตามมีพระพุทธรูปเดินไปตรงไหนก็เห็นพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติเป็นเครื่องระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เลิศนะเลิศโดยที่ไม่ต้องทำลายเลยบางคนบอกเนี่ยบ้านอาจารย์ยังมีพญานาคอยู่เลยไหนว่าอาจารย์ไม่บูชาก็กูมีพญานาคจริงแต่กูไม่ได้บูชาไง ก็ในเมื่อสมัยก่อนเราเคยบูชาพญานาคแต่ปัจจุบันเราไม่ได้บูชาแล้วจะไปทิ้งทำไมเสียตังค์ซื้อมาแล้วไปทำอะไรนู่นเอาไปประดับสวนนู่น อาจารย์เอาไปกองไว้กับต้นไม้นะเอาไปวางเป็นตุ๊กตาสวยดีออก เราสามารถนำของเหล่านั้นเป็นศิลปะได้มีได้ รูปบ้านอาจารย์แขวนอยู่เป็นรูปอาจารย์ไปเรือนจำมาไปบรรยายที่เรือนจำคลองเปรมมา ทัณฑสถานหญิงคลองเปรม เขาเชิญอาจารย์ไปบรรยายแล้วอาจารย์ก็เดินเข้าไปเรือนจำชายแล้วไปเจอรูปภาพรูปหนึ่งเป็นรูปฤาษีถือดอกบัว แล้วมันเดินทองสวยมากอาจารย์เห็นแบบหุ้ยสวยว่าศิลปะมันสวยอ่ะอาจารย์ชอบ feel แบบศิลปะวัฒนธรรมอะไรเงี้ยชอบมากของเก่าๆอาจารย์ก็เลยขอซื้อเข้ามาเขาขายมา1,000ปัดปะเอาแล้วก็เขาลดราคาให้มาเหลือ800หรือไงไม่รู้เพราะเขาจะพยายามดันของเก่าออกไม่มีของใหม่แล้วเพราะเขาบอกว่ารู้สึกเดี๋ยวนี้มันขายยากขึ้นเราก็เลยเอามาติดบ้านฝาผนังก็ยังมีรูปฤาษีติดอยู่ในบ้านแต่คำถามคืออาจารย์ไหว้ไหมล่ะไม่ได้ไหว้อาจารย์ติดไว้เพื่ออะไรเป็นศิลปะเป็นความสวยงามอาจารย์ชอบศิลปะภาพวาด รูปปั้นอาจารย์ยังมีวางเลยพญานาครูปปั้นพญานาคอาจารย์ก็มีที่บ้านก็มาสวยแต่คำถามคืออาจารย์ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลกับสิ่งเหล่านั้นให้มาดลบันดาลให้อาจารย์รวยไหมไม่ อาจารย์มีปัญญากับการที่อาจารย์มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านของตัวเองอาจารย์รู้ว่านี่คือศิลปะอย่างหนึ่งมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีมันเป็นศิลปะที่เขาทำกันมาแล้วอาจารย์เข้าใจมันอาจารย์ก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนร้องขอไม่ได้ไปกราบไหว้ไม่ได้ไปยกมือไหว้ไม่ได้ไปกลัวกับสิ่งเหล่านั้นอาจารย์เอาไว้ประดับบ้านให้เกิดความสวยงามก็จบแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรเยอะดังนั้นอย่าไปยัดเยียดความเชื่อของเราให้ใครให้เขาปฏิบัติจนเชื่อด้วยตัวเขาเองเดี๋ยววันหนึ่งอินทรีย์บารมีเขาเต็มเขาจะศรัทธาในหลักคำสอนอาจารย์รอพ่อรอแม่อาจารย์จะเชื่อในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแบบจริงๆจังๆ2 ปีเต็ม2 ปีเต็มๆพ่ออาจารย์นั่งสวดมนต์ทุกเช้าเอาพระขมาพาดบ่าอันหนึ่งวันละชั่วโมง สวดแบบด้วยความเพียรไม่นั่งไม่เอาอาสนะปูตูดด้วยนะเอาอาสนะไปให้ก็ไม่นั่งนั่งพื้นสมถะมากอยากฝึกฝนอารมณ์ตัวเองอาจารย์นั่งสอนทุกวันสวดมนต์ไปแบบแปลไม่ออกจะมีประโยชน์อะไรสวดมนต์ไปแบบไม่เข้าใจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหมือนเขาฟังอาจารย์ให้เหตุผลทุกวัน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 ว่าเขาสวดมนต์ไปว่าเขาไม่เข้าใจบทที่เขาสวดเลยว่าแปลว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรมันเหมือนจะได้ความสงบมันเหมือนจะได้แบบเขาทำเป็นพิธีกรรมว่าชีวิตจะเจริญชีวิตจะดีชีวิตจะสามารถแก้ความทุกข์ในชีวิตปัจจุบันได้แต่พอเวลาเขามาพิจารณามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่หว่าตัวเองก็ไม่ได้ดีขึ้นนี่หว่ามันไม่มีอะไรเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเอาแล้วทำไปเพื่ออะไรวะเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองใหม่แม่จะก็เหมือนกันเปลี่ยนตัวเองใหม่จากเมื่อก่อนไปทำอะไรแบบนี้ทุกวันหันมานั่งสมาธิ หันมานั่งฟังธรรมหันมาจดจำคำสอนแล้วนำไปปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขตัวเองในปัจจุบันขณะ เห็นไหมเขาเปลี่ยนตัวเองได้2 ปีนะที่อาจารย์รอคอยแต่เขาก็เปลี่ยนตัวเองกลับมาอยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้ดังนั้นจงมีศรัทธาและเชื่อมั่นว่าคำสอนพระพุทธเจ้าจะเปิดตาเปิดใจทำลายอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหากับคนที่เรารักได้ตั้งเจตนาไว้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีการเจริญเมตตาเผื่อเขาบ่อยๆซ้ำๆ แล้วรอคอยความหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเข้าใจหลักคำสอนและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยความเมตตาไม่ใช่ด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย แล้ววันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนได้แล้ววันหนึ่งเขาจะดีได้เพราะธาตุมันย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุเมื่อเราสร้างธาตุแห่งความเห็นถูกต้อง ปฏิบัติตัวอย่างมีความเห็นถูกต้องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเดี๋ยวคนรอบตัวเราจะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตตามเราไปเองให้เชื่อมั่นในแบบนี้ศรัทธาไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะตามมาเอง นี่แค่คำถามแรกนะยังยาวขนาดนี้นะ คำถามเพื่อสังคมค่ะคำถามที่สอง ปู่และย่าเลี้ยงหลานเรียนปริญญาตรีและปวช เล่นโทรศัพท์และเกมไปไม่สนใจช่วยงานร้านขายก๋วยเตี๋ยว ดิฉันถามย่าของเขาไปว่าถ้าปู่ย่าตายแล้วสังคมนี้จะทำอะไร เป็นเขาบอกว่าช่างมันก็ช่างมันแค่นั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปสารแหนเรื่องของเขา แค่นั้นเลยในเมื่อเราเตือนเขาแล้วเขาไม่ฟัง เราก็ควรจะต้องวางอะไร วางเฉย บอกไปแล้วไงว่าอะไรอย่าไปบังคับคนอื่นให้เป็นไปตามความพอใจของเราในเมื่อเขาอยากจะสอนอย่างนั้นต้องปล่อยให้เขาสอนแต่เราคอยตักเตือนเขาไปเรื่อยๆได้ไหมตักเตือนเขาเรื่อยๆได้คือชี้โทษแก่เขาส่วนเขาจะทำตามหรือไม่ทำตามต้องวางไปบังคับใครไม่ได้เราบังคับให้เขาเปลี่ยนจากสันดานแบบนี้แต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนก็ต้องยืนตามเขาก็ในเมื่อมันเป็นชีวิตเขาเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตของเขาเราไม่ต้องไปยุ่งวางใจเป็นกลางวางอุเบกขามีสติอยู่กับตัวเองแก้ไขสันดานตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งชี้โทษไปถ้าชี้ได้แค่ไหนวางอุเบกขาแค่นั้น อยากให้อาจารย์พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะอ๋อนี่ตอบไปแล้ว ตั้งแต่ฟังธรรมจากอาจารย์แทบจะ ไม่เคยมีความทุกข์อีกเลยค่ะขอบคุณธรรมที่มอบให้กับชาวโลกให้หายทุกข์สาธุอนุโมทนาต้องอนุโมทนากราบขอบพระคุณพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า เนี่ยเรียกว่าพุทธคุณ พุทธคุณไม่ได้ไปอยู่ในพระเครื่องไม่ได้ไปอยู่ในเครื่องรางของขลังพุทธคุณคือเราปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ได้แล้วชีวิตเราเปลี่ยนนั่นแหละเรียกว่าพุทธคุณคุณของพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเกิดขึ้นในจิตในใจของพวกเรากันเองทุกคนเพราะเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ตามคุณที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือธรรมะนี้ นั่นแหละเรียกว่าพุทธคุณของจริง ดีใจที่เจออาจารย์ที่ปราจีนบุรีค่ะรักษาสุขภาพด้วยตั้งใจมาจากบ้านสาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ เป็นผู้หญิง ไม่สามารถบวชเป็นพระได้ แต่สามารถบรรลุธรรมได้ไหมคะต้องปฏิบัติแนวทางไหนได้สิทำไมจะไม่ได้ ได้ทั้งหมดทุกอย่างทุกประการจะเป็นหญิงเป็นชายนิพพานไม่มีเพศ แต่จะต้องเป็นภพภูมิที่เป็นสุคติเท่านั้นถึงจะสามารถนิพพานได้ที่เหลือไม่ได้สัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยสามารถบรรลุธรรมไม่ได้แต่ มนุษย์กับเทวดาสามารถบรรลุธรรมได้ไม่เกี่ยวกับเพศขั้นตอนวิธีการในการบรรลุธรรมทำศีลสมาธิปัญญาให้เต็มรอบต่อให้ไปบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แต่ไม่ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาก็บรรลุธรรมไม่ได้ แต่เป็นฆราวาสปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาย่อมบรรลุธรรมได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเพศนะไม่เกี่ยวกับสถานะว่าเป็นพระเป็นชีเป็นโยมไม่เกี่ยวเลย สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะเดินตามเหตุตามปัจจัยแห่งความเพียรของตัวเราเอง ในระหว่างนี้ใครมีคำถามจะขึ้นไมค์อะไรไหมเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์อ่านคำถามกระดาษเสร็จจะอนุญาตให้ขึ้นไมค์ได้เผื่อใครอยากถามอาจารย์กับตัว ถ้ามีแฟนอยู่แล้ว ดันไปชอบกับอีกคนในที่ทำงาน จะแก้ปัญหาอย่างไรความคันมึงอะเนาะ คือมึงชอบวิธีการง่ายนิดเดียวถามใจตัวเองต้องทำยังไงแว็บแรกคือทำยังไงทุกคนจะต้องตอบได้ถ้ามีแฟนอยู่แล้วแล้วเกิดไปชอบคนในที่ทำงานวิธีการคือทำยังไง ทำยังไง ตอบไม่ได้เหรอ ทำยังไง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไง ในเมื่อเรามีแฟนอยู่แล้วเราจะไปประพฤตินอกใจแฟนเราได้ยังไงวิธีการคืออย่าไปยุ่งกับเขา มึงจะเอาแบบในข่าวปัจจุบันนี้ไม่ได้นะ กูคันอย่างเดียวไม่สนใจใครไม่ได้นะ ต้องสนใจแฟนเราด้วยเรากำลังเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกับแฟนเรา วิธีการคืออย่าไปยุ่งระงับยับยั้งจิตใจตัวเองให้ได้อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าเข้าไปคุยเมื่อรู้ว่าเรากำลังจะหลงใจเผลอใจไปต้องเอาสติกลับมาตั้งที่การแล้วตัดตัวเองให้เร็วว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยว ต้องดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ร้อนที่สุดคือใครตัวเราเอง แล้วเรากำลังเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครแฟนเรา เราดูเนี่ยอาจารย์ได้ติดตามอยู่นะปกติจะไม่ติดตามนะแต่จะติดตามเรื่องนี้มากเพราะมันเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของคนในเรื่องของการประพฤติผิดในกามเพราะเราเนี่ยสอนเรื่องนี้อยู่เป็นประจำดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอย่าไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตัวเราเองและที่สำคัญที่สุดคืออย่าประพฤตินอกใจต่อสามีภรรยาของตน วิธีการของคนที่มีมโนธรรมคือต้องเดินออกมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้อย่าไปคิด ถ้าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่คุยกันเดี๋ยวเราจะพยายามระงับยับยั้งไว้ แต่ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องเขาแล้วนะเราจะทำยังไงดีว่า เอ๊ะแต่ไม่เป็นไรหรอกอยู่ในห้องเราแค่คุยกันแล้วคงไม่เป็นละแต่ตอนนี้มันนอนอยู่บนเตียงแล้วนะ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีแค่นอนบนเตียงคงไม่เป็นไรหรอกเอ๊ะตอนนี้จ่อๆแล้วนะ คือเราจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคือเราจะไปนึกคิดติดก็ไม่เป็นไรหรอกแค่นิดหน่อยๆเดี๋ยวเราก็ออกเดี๋ยวเราจะระงับยับยั้งเราจะห้ามใจตัวเองได้แค่ถูๆไถๆไปเราคงแบบห้ามตัวเองได้แหละมันห้ามไม่ได้หรอกถึงเวลานั้นแล้วอ่ะมันเดินสู่ความผิดพลาดแน่นอน สุดท้ายแล้วความทุกข์ล่มจมย่อมเกิดขึ้นแก่เราเราลองดูตัวอย่างข่าวล่าสุด ชีวิตมันพังนะมันอาจจะถามจริง มันพังกันหมดเพราะอะไรเพราะการกระทำของตัวเองแท้ๆเพราะความระงับยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้แท้ๆเพราะความไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาว่าเขามีสามีภรรยาแล้วหรือยัง แน่ใจลมปากของคนคนหนึ่งยังไงว่าเขาจะพูดความจริง เวลามีคนมาบอกเราว่าเขาโสดตรวจสอบก่อนที่จะไปนอนกับเขา ตรวจสอบก่อนที่จะไปรักกับเขาว่าเขาไม่มีจริงๆไหมอย่าให้ใครมาหลอกเรา เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราเผลอใจรักเขาไปแล้วมันยากไปถอนตัวออกมาได้ สติสัมปชัญญะเป็นเรื่องสำคัญมาก การระงับยับยั้งละอายชั่วกลัวต่อบาปสำคัญมาก อย่าพลั้งเผลอ อย่าเอาความคันของตัวเองเป็นที่ตั้งมันระงับยับยั้งได้ แต่อยู่ที่เราจะระงับยับยั้งมันหรือเปล่าส่วนมากเราชอบปล่อยตัวเองไปตามความเพลิดเพลินไปตามความพอใจแล้วไม่คิดจะยับยั้งต่อกิเลสตัณหาเพราะขาดความละอายชั่วกลัวบาปเรียกว่าหิริโอตปะ หิริคือละอายชั่วโอตปะคือมีความเกรงกลัวต่อความบาปเราละขาดต่อสองสิ่งนี้ ดังนั้นเมื่อขาดก็ต้องเติมในสองสิ่งนี้ให้มีมากขึ้นในชีวิตของเราในปัจจุบัน อย่าเอาตัวเองเดินเข้าสู่การทดลองหรือการทดสอบของกิเลสตัณหาเพราะเราไม่มีวันชนะ เราแพ้ 100% อย่ามั่นใจว่าจะชนะกิเลสได้ไม่มีทาง คิดไว้เสมอว่ากูแพ้แน่ดังนั้นกูจะไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่การทดสอบเรื่องนี้เด็ดขาด จำไว้เราแพ้เสมอจากกิเลสอย่าเก่งต่อกิเลส มึงไม่มีทางชนะถ้าชนะมึงเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว ดังนั้นตั้งสติสัมปชัญญะเดินออกมาซะอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ควรทำอย่างไร ถ้ามีความเชื่อหรือความศรัทธาแตกต่างกับพ่อแม่แบบสุดโต่งไม่ต้องทำอะไรเลยเราเชื่อเราศรัทธาทำตามความเห็นของเราไปพ่อแม่มีความศรัทธาของเขาปล่อยให้เขามีความศรัทธาของเขาไป ทำแค่นั้นง่ายๆไม่ต้องไปกังวลเราใช้ชีวิตของเราไปตามปกติ ใช้ชีวิตของเราไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปทุกข์ร้อนเพราะถ้าทุกข์ร้อนสุดท้ายคนที่เดือดเนื้อร้อนใจคือเราคนที่มีความทุกข์ใจคือเรา ผมอยากรวย ซื้อหวยก็ไม่ถูกสมน้ำหน้ามึงนะ ค้าขายก็ไม่ดีสมน้ำหน้าเขาไปอีกเพราะมัวแต่ไปนั่งลุ้นหวยอยู่มึงไม่ขายของไงประเด็น อีพวกนี้เวลาวันขายของเป็นไงรู้มั้ยไปนั่งลุ้นหวยใครมาซื้อโอ้ยเดี๋ยวค่อยก่อนกูจะไม่อยากรับตังค์อีกจะไม่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะรวยได้ยังไงวะฤดูกาลของการลุ้นหวยทีไรมึงเลิกขายของไม่เต็มใจในการขายของทุกที แล้วก็ไปมีความเชื่อความเห็นผิดๆว่าวันที่ขายหัวเนี่ยห้ามรับทรัพย์ห้ามรับเงินห้ามรับตังค์บางคนถึงขั้นปิดร้านเพื่อลุ้นหวยเพราะกะว่าจะได้หวยในวันนั้นมันมีความเชื่อแบบนี้จริงๆนะเชื่อว่าถ้ารับเงินมาก่อนเนี่ยเราจะไม่ได้รับเงินจากหวยวันนี้กูก็เลยปิดร้านขายของเลยกูไม่ขายดีกว่าเพราะเดี๋ยวรับหวยบางคนก็ปิดร้านเหมือนกันเพราะกลัวจะเสียตังค์ก็เลยหลบทุกคนเลยจะเสียตังค์ก่อนไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะเสียตังค์ให้เจ้ามือ เนี่ยมันเป็นความเชื่อผิดความเห็นผิดอยากรวยไปทำงาน ไปหาเงินใช้ไปสร้างเหตุปัจจัยไม่ใช่ไปนั่งลุ้นหวยหวยเนี่ยเป็นเรื่องของโภคทรัพย์ ใครเคยทำไว้ย่อมได้รับผลใครไม่เคยทำให้ตายก็ไม่ถูก เราจำไว้นะคนเล่นหวย ทุกๆคนยันตายถ้าไม่เคยทำมาไม่มีทางถูก แต่ถ้าเคยทำมาในอดีตชาตินั่งเฉยๆก็ถูกหวยได้ ลอตเตอรี่ลอยมา อะไรอ่ะที่ มีคนเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือจู่ๆบ้านเราไม่เคยมีใครเข้ามาก็เข้ามาแล้วมาเอาลอตเตอรี่ให้เราหรือมาขายลอตเตอรี่ให้เรา มันเป็นโภคทรัพย์ถ้ามันจะได้มันจะได้ไม่ต้องไปดิ้นรนกับมันเดี๋ยวมันจะได้มันจะได้ของมันเอง เราจำไว้อะไรที่เป็นของเรานะนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็มาเหมือนผัวถ้าผัวมันจะเป็นผัวเรานะนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาใส่เราเองอะเดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาทับเราเองจนมีลูกออกมาได้เชื่อกูเถอะมั่นใจได้ ไม่มีทางเลยที่ถ้าวันหนึ่งเรามันมีอะไรเป็นของเราแล้วเราจะเดินหลีกหนีไม่ได้เพราะอะไรมันคือวิบากแห่งกรรมต้องรับผล กรรมดีก็ต้องรับกรรมเลวก็ต้องรับมันต้องรับด้วยกันเท่านั้นไม่มีเดินหนีออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นไม่ต้องไปขวดห้วยขวดหวยขวดหวยขวดเลขไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ต้องเอาแป้งไปลูบต้นหมอนต้นไม้ไม่ต้องไปขอเลขขอหวยจากใครถ้ากูรู้เลขรู้หวยกูรวยไปนานแล้ว ใช่หรือเปล่ามันไม่มีใครให้เลขให้หวยได้หรอกไอ้คนที่เขาใบ้แม่นๆถ้ามันใบ้แม่นจริงมันจะมานั่งขอเงินจากเราเพื่ออะไรมันไม่เอาไปซื้อเองล่ะ มันจะมานั่งขอรับบริจาคว่าถ้าแม่นอย่าลืมโอนเงินคืนมาด้วยนะอย่าลืมทำบุญด้วยนะก็ถ้ามันรู้จริงทำไมไม่ไปซื้อเองเลยล่ะทำไมไม่ไปเก็บเงินเก็บทองไม่ต้องมานั่งใบ้คนอื่นแล้วเอาเงินเอาทองไปเก็บใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองเลย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาใบ้เลขให้ใครเดินไปซื้อด้วยตัวเองไม่ต้องแบ่งปันความรวยใครเก็บความรวยไว้กับตัวเอง ก็อยากช่วยคนมึงไม่ต้องช่วยคนจ้ะมึงช่วยคนด้วยการเอาเงินที่ถูกหวยเนี่ยไปบริจาคคนก็ได้ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงเก่งจริงเก่งเลขได้จริงถูกหวยได้จริงแม่นยำจริงในการพยากรณ์เรื่องเลขล่วงหวย แต่สุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมไม่ได้เป็นมันมีแต่ความเชื่อผิดมีแต่ความเห็นผิดมีแต่ความหลงผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถดลบันดาลชีวิตเราได้จำไว้ทำให้ตายถ้าไม่เคยทำมาให้ตายก็ไม่มีวันถูก แต่ทำมาประเดี๋ยวประดาวก็ถูก ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลกับมันไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเลาะเดี๋ยวเวลามันได้มันจะได้ของมันเองตามเหตุตามปัจจัยตามวาระโอกาส ตั้งใจทำงานขวนขวายในการใช้ชีวิตมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง